วันนี้ต่อพามากินปิ้งปลาช่อนแบบบ้านๆจิ้มกับแจ่วมะกอกแบบสไตล์บ้านเราครับผม เมนูนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเถียงนาน้อย นึกถึงบรรยากาศตอนหว่านแหที่บ้านนอกอ่ะทุกคน เมื่อตอนเด็กๆเนาะเราไม่ได้อายอะไรเนาะเราก็ใส่กางเกงในแล้วก็หว่านแหจับปลา คือมันสนุกมากครับทุกคน ใครเคยสัมผัส moment แบบนี้จะบอกเลยว่ามันฟินมาก เมนูนี้ทำง่ายๆครับ อันดับแรกเราจะนำปลาไปเอือบเกลือก่อน แล้วก็นำตะไคร้ใบมะกรูดไปยัดปากปลา ยัดไปเพื่อให้ความหอมตรงกระเพาะอ่ะทุกคน แล้วก็นำปลามาเผาครับ วันนี้ต่อจะเรียกว่าปลาเผานะทุกคน เพราะว่าตัวมันใหญ่มาก ต่อพูดถูกต้องไหมทุกคน ปลาตัวเล็กเขาจะใช้คำว่าปิ้ง ปลาตัวใหญ่เขาจะใช้คำว่าเผา ทุกคนเรียกยังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกต่อหน่อยครับ ส่วนแจ่วมะกอกของเราก็ทำง่ายมากครับทุกคน เริ่มจากการนำพริกหอมแดงไปคั่วให้หอม นำมาตำไม่ต้องหยาบมากนะครับ เราจะใส่มะกอกไปสองลูก ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า เพิ่มความนัวด้วยผงชูรส บททดสอบว่าคุณเป็นลาวแท้หรือเปล่า คุณจะต้องมีต่อนปลาร้าครับ เวลาชิมแจ่วนี้อย่าลืมชิมกับข้าวนะทุกคน แค่นี้แจ่วของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คือรสชาติมันจะหอมแบบบ้านๆนะทุกคน feeling ตอนเอาข้าวเหนียวยัดเข้าปากอ่ะ คือรู้สึกว่าตัวเองนั่งอยู่ในเถียงนา แล้วก็มีสระน้ำอ่ะทุกคนคือฟินมาก ในที่สุดปลาที่เรารอคอยก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ คือด้วยความที่ปลามันสดมาก เนื้อมันก็เลยเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลย อย่าหาว่ากินอ้างนะทุกคนเด้อมื้อนี้มันแซ่บขนาด ทุกคนเมนูต่อไปเราจะกินอะไรดีอ่ะ คอมเมนต์บอกหน่อยครับ